สวัสดีแฟนๆเพจ U12 นะครับสวัสดี แฟนๆเพจเซียนสนนะครับวันนี้วันเสาร์ที่19นะครับมิถุนายนก็มาเจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับวันนี้มา คุย ก่อนเกมฟุตบอลยูโรที่กำลังจะเตะนะครับรอบ 2 ทุ่มนี่ก็มีฝรั่งเศสเตะกับฮังการีนะครับรวมถึงคู่บิ๊กแมตช์นะครับเยอรมันเจอกับฝรั่งเศสขออภัยเยอรมันเจอกับโปรตุเกสรอบ 5 ทุ่มนะครับ แล้วก็คู่ดึก ก็ยังมีเกมอีก1คู่1สนามนะครับสเปนเจอโปแลนด์นะครับ เพราะฉะนั้นก็ เข้ามาพูดคุยกันนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะแล้วก็คอมเมนต์คุยกันหน่อยนะครับเมื่อวานนี้อังกฤษก็ฟอร์มห่วยมากนะครับแล้วก็ เล่นไม่ได้เรื่องนะครับแต่ก็อาจจะเป็นเรียกได้ว่า กลยุทธ์ของเซาเกตหรือเปล่านะครับเพื่อที่จะจบเป็นอันดับ2ของกลุ่มเพื่อเลี่ยงการเจอทีมใหญ่อย่างโปรตุเกสฝรั่งเศสเยอรมันนะครับแต่ก็เมื่อวานอังกฤษ ไม่ชนะสกอตนะครับ 0-0 นะฮะเข้ามาด่ากันหน่อยนะครับแล้วก็ฟอร์มไม่น่าประทับใจนะครับอังกฤษเมื่อคืนนี้นะครับ รวมถึงวันนี้ก็มีเรื่องของการซื้อขายนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยสนใจโดมินิโกเบราดี้ของซาสโอโลนะครับซึ่งก็ เล่นดีกับทีมชาติอิตาลีนะครับ ต้องมาดูว่าลิเวอร์พูลสนใจจริงจังหรือเปล่าเขาบอกราคา43ล้านปอนด์เองนะครับ มาดูข้อความกันหน่อยก่อนจะ ไปดูข่าวนะครับ โอ้พี่บอยวันนี้มาเร็วเลยนะแบบน่าจะเตรียมดูฝรั่งเศสใช่ไหมนะครับคุณบอยวีรพลนะครับบอกสวัสดีครับคุณสน แหมก็ มาอย่างรวดเร็วนะครับวันนี้ช่วงเช้าได้มีโอกาสคุยกันนะครับขอบคุณมากนะครับ คุณวุฒิสวัสดีครับสวัสดีนะฮะ แล้วก็คุณสง่าว่าสวัสดีครับคุณสนมาพร้อมบอลเลยใช่เนี่ยอิตาลีขออภัย ฝรั่งเศสกับฮังการีกำลังจะเตะนะครับ แล้วคุณพัชระบอกว่าสวัสดีครับยูโรครั้งนี้คุณสนคิดว่าจะมีม้ามืดไหม ผมว่าเนี่ยแหละ น่าจะอิตาลีเรียกว่าม้ามืดไหม ก็เรียกว่าแบบเป็นทีมใหญ่แต่ว่าเป็นทีมนอกสายตาดีกว่านะครับน่าจะไปได้ลึกนะส่วนม้ามืด ผมชอบ ฟินไม่ใช่ผมชอบเนี่ย ผมชอบทีมอย่าง ยูเครนนะถึงแม้จะโอเคเพิ่งจะชนะแต่ก็แบบ เวลาเจอทีมเล็กก็สามารถเก็บชัยชนะได้นะครับ ฟินแลนด์ก็น่าสนใจถ้านัดที่แล้วไม่แพ้นี่ถือว่าพวกเขาก็มี3แต้มและมีโอกาสเข้ารอบนะครับแต่เชื่อว่ามามืดน่าจะยากเพราะว่าทีมเต็ง ตอนนี้ผมให้เต็ง1เป็นฝรั่งเศสเต็ง2เป็นเบลเยียมนะในสายตาผมนะฮะ คุณสุนิสาบอกสวัสดีค่ะสวัสดีคุณสุนิสาด้วยนะครับแหมก็มารับชมทุกวันเลยขอบคุณมากนะครับคุณสง่าบอกแชร์นะครับขอบคุณมากนะครับ คุณสุภัทราบอกว่าสวัสดีค่ะแชร์แล้วฝรั่งเศสจะผ่านกำแพงไหมคะผมว่าผ่านนะครับผมว่าฝรั่งเศสจะชนะค่อนข้างแน่ เพราะว่าเจอกับฮังการีก็ คือผมคิดว่ากลุ่ม Group of Death เนี่ยกลุ่มที่แข็งอย่างกลุ่ม F เนี่ย ถ้าทุกทีมชนะฮังการีแล้วหลังจากนั้นไปเสมอกันก็ยังมีโอกาสเข้ารอบนะครับคือโปรตุเกสชนะฮังการีไปแล้ว 3-0 ฝรั่งเศสก็ต้องชนะฮังการีให้ได้และต้องชนะเยอะๆเพื่อที่จะแข่งเรื่องประตูได้เสียด้วยนะครับ ผมว่าน่าจะชนะได้นะสำหรับที่คุณสุภัทราถามนะครับคุณอิริคคันโตน่าแฟนประจำเลยบอกสวัสดีครับ อ๋อบอกว่าบอลจะเตะแล้วทำไมเพิ่งมาอ๋อก็วันนี้ติดภารกิจเล็กน้อยนะครับ คุณดักแด้ออกแชร์แล้วครับขอบคุณมากนะครับคุณสง่าบอกคุณสอนมีภาค FM 99 ทีวันไหนวันนี้เลยครับเนี่ยเดี๋ยวผมพากเกมคู่ที่2นะ เริ่มตั้งแต่ 4 ทุ่มครึ่งอ่ะเกมเตะ 5 ทุ่มแต่ผมต้องพากตั้งแต่ 4 ทุ่มครึ่ง เกมระหว่าง โปรตุเกสกับเยอรมันนะฮะถ้าใครไม่อยากฟังเสียง sound ทางทีวีก็เปิด FM 99 ได้นะครับเดี๋ยวผมไปพากคู่นั้นกับพี่อู๋นะครับก็เจอกันที่ FM 99 ได้นะครับวันนี้เลยนะฮะ 4 ทุ่มครึ่งนะครับ คุณดักแด้บอกว่าเปลี่ยนโฟเดนออกแต่ให้สเตอร์ลิงอยู่แฟนแมนซิตี้ปวดหัวว่าสเตอร์ลิงทั้งปีรู้กันหมดแล้วก็ เมื่อวานก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ไงว่า เฮ้ยคุณเปลี่ยนคือโฟเดนน่ะถึงแม้จะมีช็อตยิงไม่ตรงกรอบมีช็อตเสียบอลบ้างแต่คือมันก็สร้างโอกาสนะครับแต่ว่าสเตอร์ลิงค่อนข้างฝืนค่อนข้างไปกับบอลแล้วก็เสียบอลบ่อยนะครับก็หลายคนก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเซาเกตให้อยู่ถึงครบเต็มเกม90นาทีนะก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะครับ คุณเวเฟอร์บอกว่าคืนนี้รอที่99ครับก็ขอบคุณคุณเวเฟอร์ด้วยนะครับอย่าลืมส่ง SMS มาพูดคุยกันนะฮะ คุณสุเทพบอกขอความมั่นใจฝรั่งเศสหน่อยครับหาค่าเบียร์โอ้เชียร์ได้เลยแต่ถ้าใครใจแข็งๆหน่อยผมว่ารอให้มันต่อเหลือลูกนึงอ่ะเพราะว่าก่อนเกมรู้สึกถ้าไม่ 1.25 ก็ 1.5 นะ มันคือผมว่าชนะแน่ๆแต่ฝรั่งเศสเป็นทีมเครื่องร้อนช้าผมว่าไม่น่าจะรีบนำนะครับให้รอนิดนึงนะครับ คุณสุวัฒน์บอกว่าเจ็บอังกฤษน่าเบื่อมากอุ้ยอย่าเชียร์เลยครับอังกฤษเมื่อวานผมก็เจ็บนะผมก็ให้อังกฤษแต่ว่าใครจะไปเชื่อว่ามันจะไม่ชนะนะครับผมคิดว่าตอนแรกมันต่อ 1.25 ลูกควบลูกครึ่งเต็มที่หูแหว่งแต่แม่งเสมอเลยนะครับ คุณลิกคาโนน่าบอกดีใจได้ฟังเสียง ผมภาคบอลที่ FM 99 ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเราไปดู line up ฝรั่งเศสกับฮังการีหน่อยนะครับหลายท่านน่าจะ อยากจะรู้นะครับว่า ใช้ชุดหนงชุดไหนบ้างสำหรับดิดิเย่เดชองนะครับน่าเชียร์หรือเปล่า ไปดูฝรั่งเศสกับฮังการีเลยนะครับไปดู line up เพราะว่าเมื่อกี้ผมก็เข้าไลฟ์มายังไม่ได้ดูเรื่องตัวผู้เล่นเลยนะครับ ก็ ทางด้านฝรั่งเศสวันนี้ 4-3-1-2 นะครับระบบ ที่จะใช้ในยูโรครั้งนี้เป็นระบบที่ใช้กรีซมันเป็นหน้าต่ำประตูเป็นยูโกโยริสนะครับแบ็คขวาปาวานะครับผ่านฟิตลงได้ แบ็คซ้ายลูก้าแอนนองเดสไม่ฟิตใช้ลูคัสดีน จากทางด้านเอเวอร์ตันนะครับ แล้วก็กองหลังตรงกลางเนี่ยมีวารานจับคู่กับเคมเพนเบ้ก็หมายความว่า กองหลังเหมือนเดิมนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงแค่ แบ็คซ้ายนะครับซึ่งก็จริงๆเกรดใกล้กันแหละนะครับเผลอๆลูก้าดีนเนี่ย เล่นเกมลุกดีกว่าด้วยนะครับ แล้วก็ตรงกลาง3คนมีป็อกบากองเต้ลาบิโอก็ชุดเดิมเลยนะครับ แล้วก็ตัวลุกมีกริสมันมีเบนเซม่าแล้วก็มีเอ็มบัปเป้ก็ฝรั่งเศสชุดใหญ่แล้วครับนะฮะผมว่าเหนือกว่าฮังการีเยอะถึงแม้ฮังการีจะเล่นในบ้านแต่เชื่อว่าต้านยาก ฮังการีก็มีซาไลคู่หน้าเหมือนเดิมนะครับชื่อคล้ายๆกันแต่สะกดไม่เหมือนกันตรงกลางมีอดัมนากีมีทางด้าน ลัตโลคายแฮสเลอร์นะครับ กองหลังมีวิลลี่ออบานที่นัดที่แล้วพลาดเสียจุดโทษประตูเป็นกูลักชี่ ผมว่ามาได้นะฝรั่งเศสอาจจะชนะสัก2 เม็ดนะครับแต่ตอนนี้ฮังการีได้ฟรีคิกนะครับ เปิดมายังเคลียร์ได้ไม่น่ามีอะไรนะครับผมว่าฝรั่งเศสน่าจะชนะได้1 เม็ดขึ้นไปนะครับ อ่ะอันนี้คือ ฝรั่งเศสเตะอยู่เตะมา4 นาทียัง 0-0 นะครับใครยังไม่ขึ้นรถก็ยังเชียร์ได้นะครับไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวรีบไปคุยข่าวรีบไปวิเคราะห์บอลอีก2คู่รอบดึกนะครับก่อนที่จะ หลายคนน่าจะอยากรีบไปดูบอลละนะครับไปดูที่เว็บ u12sports.net นะครับดูซิว่าวันนี้มีข่าวอะไรบ้าง ก็เมื่อวานแกมซูเนตนะอดีตกุนซือชื่อดังก็บอกว่า อังกฤษคงไม่ดีพอถึงแชมป์ไม่ต้องให้แกมซูเนตมาพูดหรอกครับให้ผมพูดให้คนข้างบ้านให้เด็กอนุบาลก็รู้นะครับว่าคุณไม่ชนะสกอตเงี้ยแล้วเล่นแบบนั้นเนี่ย มันจะเป็นแชมป์ได้ยังไงนะครับอะไรสโลแกนเขาว่า football is coming home อ่ะ น่าจะยากนะครับ แกมซูเนตเนี่ยบอกว่าหลายคนมองว่าอังกฤษมีโอกาสชนะสกอตแต่ว่า ไม่ชนะเนี่ยถือว่าเป็นความผิดพลาดนะครับ ฟุตบอลไม่มีทางกลับคืนสู่บ้านเกิดล้อเลียนนะครับเพลงเชียร์ของอังกฤษนะที่เพลง Football is coming home อ่ะแล้วก็ ในทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ย ต้องเล่นให้ดีเกินมากกว่านี้นะครับสกอตแลนด์เนี่ยยังเป็นทีมที่เหมาะที่จะชนะเมื่อวานมากกว่าด้วยซ้ำเมื่อวานสกอตเล่นดีจริงนะแล้วก็หลายๆจังหวะยิงทำให้ พิกฟอร์ดต้องเซฟนะครับ คืนนี้เนี่ยอังกฤษดูไม่เป็นหนึ่งเดียวเลยก็เมื่อคืนนี้ทีมเวิร์คค่อนข้างแย่นะครับแล้วก็ แกมซูเนตเนี่ยบอกว่าการใช้มิดฟิลด์ตัวรับ2คนลงพร้อมกันทั้งคาลวินฟิลิปแล้วก็เดแคนไรส์เนี่ยมันไม่เหมาะเพราะสไตล์คล้ายๆกันก็ ผมว่าทั่วโลกเขาก็รู้หมดอะแต่เซาเกตมันทำเป็นไม่รู้นะฮะหรือว่าต้องการเข้าที่2ก็ไม่แน่ใจนะฮะ แล้วก็บอกว่ายูฟ่าเชื่อรอบรองก่อนนัดชิงจัดที่เวมบลีย์ได้ก็ตามแผนการเดิมนะครับเขาจะใช้เวมบลีย์เนี่ยเตะนัดรอบรองชนะเลิศกับรอบชิงเพราะนั้นเนี่ยจริงๆความได้เปรียบมันอยู่ที่อังกฤษนะเพราะว่าถ้าเกิดได้เข้าไปรอบรองรอบชิงก็เหมือนกับเป็นเจ้าบ้านเป็นเจ้าภาพอ่ะ กองเชียร์อะไรก็มาง่ายแต่ว่าไม่รู้ว่าอังกฤษจะถึงรอบรองหรือรอบชิงหรือเปล่านะครับนั่นก็คือแผนของยูฟ่าที่ยังเตะที่เวมบลีย์นะครับสำหรับรอบชิงกับรอบรองของยูโรครั้งนี้นะครับ ส่วนนี้เลยตัวปัญหาเลยเขาบอกว่าเซาเกตพอใจกับผลเสมอบอกว่าดีกว่าแพ้โอ้แบบคือถ้ามึงหวังแค่นี้นี่กับขุมกำลังอังกฤษที่แบบ เปลี่ยนแค่2คนนะทั้งที่สำรองเปลี่ยนใน5นะซานโชมีก็ไม่ใช้นะครับโดมินิกคาเวิร์ตเลวินอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ใช้นะครับก็น่าโดนด่านะครับเซาเกตบอกว่า ถือเป็นค่ำคืนที่ยากลำบากนะครับซึ่งคุณควรยกความดีความชอบให้สกอตแลนด์ด้วย คุณคว้าชัยชนะไม่ได้ก็สำคัญแต่ว่าคุณไม่แพ้สำคัญกว่าโอ้คือแบบ แม่งอยากรู้ยังเลยว่าอย่างเดี๋ยวนัดหน้าอังกฤษมันเจอเช็คใช่ไหมเพราะว่าเจอสกอตไปแล้วเจอโครเอเชียแล้วถ้าเจอเช็คแล้วแม่งไม่ชนะนี่ก็ ต้องโดนด่าอีกนะครับ เซาเกตบอกว่านับเป็นเกมที่แฮร์รี่เคนทำผลงานได้น่าผิดหวังไปโบยเคนอีก ซึ่งเซาเกตแจ้งเหตุผลที่เลือกส่งแรดฟอร์ดลงแทนเคนเพราะว่า เราต้องการตัวที่วิ่งแทงทะลุแนวรับคู่แข่งและมาคัสน่าจะเพิ่มพลังงานในเรื่องนี้ได้ก็ ให้มึงมีแรดฟอร์ด มีแฮร์รี่เคนเหอะมีเมสซี่มีโรนัลโดถ้าคุณซื้อเป็นเซาเกตผมก็ว่าชนะยากนะครับ นั่นก็คือเรื่องของอังกฤษนะครับ แล้วก็โรเบอร์สันเมื่อวานวิลลี่กิลมอร์หรือกิลมัวเนี่ยแม่งฟอร์มดีมากนะครับห้องเครื่องดาวรุ่งเชลซี เป็นผู้เล่นที่เล่น FA คัพนัดแรกกับเชลซีแม่งก็ Man of the Match เล่นพรีเมียร์ลีกเกมแรกก็ Man of the Match ก็คือเล่นทีมชาตินัดแรกก็ได้ Man of the Match แล้วก็ดูแล้ว ถือว่าฝีเท้าพัฒนาได้แล้วก็ ดูแล้วน่าจะมีอนาคตนะครับเพราะว่าเจอกองกลางอังกฤษที่แหมไหนบอกระดับพรีเมียร์ลีกทั้งเดแคนไรซ์ทั้งคาลวินฟิลิปแต่ว่ากิลมัวก็เล่นดีนะครับ นั่นก็คือ โรเบอร์สันนะในฐานะกัปตันทีมสกอตกัปตันทีมชาติสกอตเนี่ยก็ออกมาชมอวยหน่อยแบบว่า กิลมอร์ฟอร์มดีนะครับ ส่วนเรื่องของโครเอเชียเนี่ยเมื่อวานโครเอเชียก็น่าผิดหวังนะครับจริงๆคือควรจะชนะ ทางด้าน ทางด้านเช็คได้นะฮะแต่ไปดันไปโดนก่อนแล้วมาตีเสมอจาก เปริซิตนะครับเมื่อวานโมดริชบอกว่าเสียดายน่าจะชนะจริงนะเพราะว่าจริงๆโครเอเชียแต่น่าจะชนะเพราะว่า จะได้ไม่ต้องมาวัดเกมสุดท้ายกับสกอตนะครับแต่ผมเชื่อว่าโครเอเชีย ไม่น่าจะเป็นมามืดในทัวร์นาเมนต์นี้ผมว่าดูแล้วเผลอๆถ้าเกิดสกอตเล่นได้ดีเหมือนเมื่อวานที่เจออังกฤษเผลอๆโครเอเชียมีโอกาสตกรอบแรกนะครับ ก็เมื่อวานโมดริชบอกว่าน่าชนะแต่ก็ไม่ชนะเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะตกรอบนะครับ อันนั้นก็คือข่าวที่ เว็บ U12 เอามาเล่นนะครับเดี๋ยวดูหน่อยว่ามีข่าวอะไรเพิ่มไหม ก็ อ๋อมีเรื่อง เล็กๆน้อยๆนะสีสันนะครับเขาบอกว่า เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเนี่ยเมื่อวานไปชมเกมที่อังกฤษเจอสกอตด้วย แล้วเซอร์บอกว่าจะขอไปจอดรถที่ VIP แต่ว่าเหมือนกับว่าเจ้าหน้าที่การ์ดบอกว่าไม่ให้จอดนะครับ ก็เซอร์อเล็กอาจจะยิ่งใหญ่ที่สกอตนะแต่ว่าเขาบอกที่นี่อังกฤษนะครับ เขาบอกเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันมาที่สนามเวมบลีย์และคาดว่าจะได้รับการต้อนรับในฐานะผู้จัดการทีมที่ยิ่งใหญ่ แต่ว่าโดนเจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่าให้ไปจอดห้ามจอดที่ VIP นะครับ ก็เรื่องเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะที่ต่างประเทศเขาก็ไม่ว่าคุณจะ big name ใหญ่แค่ไหนก็ ถ้ามันเป็นกฎที่ห้ามก็ห้ามนะครับ แล้วก็มีเรื่องของเบสเวดนะครับให้กำลังใจอีริกเซนก็ ทุกคนน่าจะรู้กันแล้วเรื่องของอีริกเซนนี่ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องมีบทความเกี่ยวกับทีมชาติอิตาลีนะฮะใครที่อยากเชียร์อิตาลีแล้วก็อยากดูบทความดีๆก็กดเข้ามาดูได้นะครับบทความมักกะโรนีแซบเวอร์นะครับ อันนั้นก็คือข่าวที่เว็บ U12 Sport เอามาลงนะครับเว็บไทยอย่าง U12 ของเรานะครับ ไปดูเว็บต่างประเทศกันหน่อยนะครับก่อนที่จะไปวิเคราะห์ฟุตบอลผมว่าวันนี้ไปเร็วๆดีกว่าหลายคนอยากดูบอลละนะครับหรือดูบอลไปฟังผมไปก็ได้นะตอนนี้ ฮังการีกับฝรั่งเศสยังเสมออยู่ 0-0 นะครับยังไม่มีอะไรเลยนะครับฝรั่งเศสผมว่ายังไม่ได้เจาะแบบ เน้นๆน่ะตอนนี้ฮังการีแม่งบอมใส่ด้วยนะครับ เอาไปดู สื่ออย่าง BBC นะครับผมว่าน่าจะด่าอังกฤษกันพอสมควรนะฮะ BBC ก็วันนี้ทำไลฟ์เรื่องเกี่ยวกับฮังการีเจอฝรั่งเศสอยู่นะครับเตะอยู่ตอนนี้10นาทีผ่าน 0-0 นะครับ แล้วก็ มีเรื่องของ Real Hope for Scotland but a wake up call for England ก็เนี่ยแหละ ก็เมื่อวานสกอตแลนด์มีแต้มหนึ่งถือว่ายังต่อความหวังในการเข้ารอบนะครับ เพราะว่าจริงๆถ้ามี4แต้มก็ยังมีโอกาสเข้ารอบสูงนะครับแต่ถ้า3แต้มก็เหนื่อย ส่วนอังกฤษเนี่ย wake up คือเหมือนกับว่าตื่นขึ้นมาเจอความจริงว่ามึงไม่ได้เก่งไม่ได้ทีมเวิร์กดีไม่ได้ฟอร์มเด่นขนาดนั้นนะครับ One step closer to qualification but why did England lack idea against Scotland ก็เหมือนว่าอังกฤษเนี่ยเกมแรกชนะโครเอเชียมาเมื่อวานเสมอก็ไม่เสียหายนะครับมี4แต้มก็บอกว่า ขยับเข้าไปอีกก้าวหนึ่งเพื่อที่จะเข้ารอบแต่ว่า ทำไมถึงไม่ค่อยมีไอเดียหรือจินตนาการในเกมรุกในระหว่างเกมของสกอตนี่ก็คือสื่ออย่าง BBC ตีออกมานะครับ คือถ้ามึงจะเข้ารอบเพราะมี4แต้มหรือ5แต้มนัดหน้าเสมอนี่ก็น่าโดนด่านะอังกฤษนะครับ เกมรุกเมื่อวานคือแย่มากแฮร์รี่เคนเงียบนะครับไม่เห็นเล่นดีเหมือนในพรีเมียร์เลยนะฮะแต่ก็อย่างว่าแหละได้รับการสนับสนุนน้อยนะ กองกลางอย่างโฟเดนอย่างสเตอร์ลิงแม่งได้บอลก็เลี้ยงตะบี้ตะบันนะฮะมันไม่เหมือน ในสเปอร์ที่แฮร์รี่เคนได้รับการสนับสนุนแบบ ทุกคนจ่ายบอลให้เคนนะซอนเฮงมินจ่ายให้เคนลูคัสมูล่าอะไรพวกนี้ก็จ่ายบอลให้เคนแต่อังกฤษแม่งไม่จ่ายบอลกันนะฮะ แล้วก็มีเยอรมนี need to be more vigorous against โปรตุเกสก็เยอรมันเนี่ยคืนนี้ต้องชนะโปรตุเกสนะ เหมือนกับว่าจำเป็นมากกว่าว่าเกมแรกไปแพ้มานะครับ ส่วนโปรตุเกสชนะฮังการีไปแล้วก็จริงๆคือถ้าแพ้ก็ไม่ได้เสียหายมากแต่ถ้าจะดีสุดคือเสมอหรือชนะนะครับ อันนั้นคือเรื่องของฟุตบอลค่ำคืนเมื่อวานนะเขามีเรื่องอังกฤษแล้วก็ ตอนนี้ฮังการีกับฝรั่งเศสยัง 0-0 ฝรั่งเศสบุกมาทางขวาก็เปิดมาแล้วไม่ได้ครับฮังการีแม่งเล่นเกมรับดีนะแต่ฝรั่งเศสพยายามบุกอยู่นะครับ อ่ะนี่คือเรื่องของ BBC นะครับเดี๋ยวไปดูเรื่องซื้อขายหน่อยวันนี้เนี่ย น่าจะมีคนเล่นเรื่องลิเวอร์พูลอยากได้โดมินิโกเบราดี้นะครับ เพราะว่าเบราดี้เนี่ยอยู่กับทีมเล็กๆในอิตาลีอย่างซาสซูโอโลแล้วก็ ราคาไม่ได้แพงเห็นเขาบอกว่าแค่43ล้านก็ซื้อได้แล้วนะครับก็อาจจะ แต่ผมไม่รู้ว่าลิเวอร์พูลจะอยากได้จริงหรือเปล่าล่ะสิเพราะว่า แล้วฝรั่งเศสยิงซ้ำโอ้โหติดเซฟไม่ได้ครับ ยิงในกรอบเลยครับติดเซฟกูลักชี่โอ้โหฝรั่งเศสเกือบนำ เมื่อกี้คุยเรื่อง แบราดี้ไงก็เห็นเขาบอกว่าแค่43ล้านถ้าลิเวอร์พูลเอาจริงผมว่าซื้อได้นะ แต่ว่าลิเวอร์พูลจะอยากได้นักเตะอิตาลีอ่ะเพราะว่านักเตะอิตาลีบางทีมาเล่นในพรีเมียร์ลีกมันอาจจะไม่ค่อย work นะครับ มาดูเรื่อง ย้ายทีมหน่อยนะครับแมนยูเต็ด make improve Sancho bid ก็แมนยูยังสนใจจะเดินซานโชอยู่นะครับถึงแม้จะไม่ได้เล่นในยูโรเลยสักเกมสักนาทีตอนนี้นะ แล้วก็จะปรับปรุงข้อเสนอพูดง่ายๆว่ายื่นเงินให้ ดอร์ทมุนด์เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็มีข่าวเรื่องอันเนี้ยแหละแมนยูจะปรับปรุงข้อเสนอซื้อซานโชตอนแรกยื่นไป67ล้านปอนด์นะครับตอนนี้จะปรับไปเป็น75ล้านนะครับ75ล้านนี่ก็ผมว่า สูงนะสำหรับซานโชนะครับข่าวนะตีมาตอนทุ่มหนึ่งนะครับ เอเวอร์ตันเนี่ยจะได้แอนเดอร์สันโจแอนเดอร์สัน อ๋อก็เป็นกองหลังอายุ20นะครับเขายังเป็นดาวรุ่งอยู่หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ แล้วก็มีเรื่องของลิเวอร์พูล interest in Sassuolo Berardi ข่าวนี้แหละเล่นมาตอน 4 โมงนะครับจาก Daily Express เขาบอกว่าลิเวอร์พูลสนใจโดมินิโกเบราดี้นะครับแต่ผมเชื่อว่าไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะคืออิตาลีระบบมันดีอ่ะแล้วโดมินิโกเบราดี้ซีซั่นที่แล้วฟอร์มของซาซูโอโลดีก็เลยแบบมั่นใจต่อเนื่อง แต่ผมว่าถ้าดูอิตาลีแล้วมันก็ยัง มีตัวรุกที่น่าสนใจกว่าเบราดี้อ่ะอย่างผมว่าอินซินเย่อย่างเงี้ยอาจจะแก่กว่าแต่ผมว่ามัน คุณภาพดีกว่าเบราดี้แน่ๆแล้วก็นอกนั้นก็มีตัวอย่างผมว่าเคียซ่าเนี่ยเฟเดริโกเคียซ่าของยูเว่จริงๆดีกว่าเบราดี้นะแต่ก็ มันไปทับตำแหน่งกับอินซินเย่ก็เลยเป็นแค่สำรองแต่อินซินเย่มันเป็นกองหน้าด้านขวาถนัดเท้าซ้ายก็เลย ช่วงนี้กำลังฟอร์มดีนะครับก็เลยเป็นข่าวทีมใหญ่นะฮะแต่ลิเวอร์พูลจะสนใจจริงหรือเปล่าก็ต้องรอดูก่อนนะครับ มีเรื่องของโคเชสเตอร์ผ่านเลยนะครับมีเรื่องบาซ่า close on Messi contract extension ก็ผมว่าดูแล้วเมสซี่เนี่ยอยู่บาซ่าต่อแล้วแหละจะไม่น่ามาแมนซีหรือทีมอื่นละ ก็ลาปอต้าออกมาพูดเองนะครับว่าเมสซี่ใกล้จะต่อสัญญาก็แล้วแต่เมสซี่เลยนะครับแต่ผมอยากให้เมสซี่ย้ายผมเบื่อแล้วผมอยากเห็นเมสซี่ไปเล่นทีมอื่นบ้างนะฮะ จอร์จินโญ่บอกว่า unlikely to leave Chelsea ก็จอร์จินโญ่บอกอยู่เชลซีต่อนะครับไม่ย้ายนะฮะก็แล้วแต่จอร์จินโญ่เหมือนกันนะฮะจอร์จินโญ่อายุ29แล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่กับทีมชาติอิตาลีกำลังเล่นดีนะครับ แล้วก็มีตอนบ่าย 2:48บอก RUR link with Arsenal again ก็ข่าวเก่านะครับไม่รู้ว่าจะเอาจริงเอาจังหรือเปล่ามันมีข่าวมาตอนเช้าว่าอาร์เซนอล มีงบในการซื้อนักเตะรอบนี้250ล้านผมแทบช็อกจริงเหรอวะ จริงๆแค่ ไม่ใช่250ล้านเนี่ย150ล้านอ่ะ จริงๆ50ล้านก็หรูนะสำหรับอาร์เซนอล250ล้านนี่ แม่งซื้อผู้เล่นดีๆได้เยอะเลยนะฮะไม่รู้ว่าโคเอนเก้มันจะให้เงินมาอย่างนั้นจริงหรือเปล่าหรือว่าต้องแบบขายผู้เล่นแล้วก็ถึงจะได้เงินก้อนนี้ หรือว่าได้แบบเพียวๆเลยนะฮะแต่ถ้าอาร์เซนอลจะผมว่าจะลุ้นนู่นนี่นั่นน่ะ ก็ต้องลงทุนซื้อผู้เล่นดีๆระดับท็อปมาสัก 4-5 คนนะครับไม่ใช่แค่คน2คนน่ะถ้าคน2คนมันก็จะได้แค่อย่างปาเต้คนเดียวมันก็ไม่ได้สร้าง Impact เยอะนะครับก็ต้องมาดูว่าอาร์เซนอลแม่งจะซื้อ RUR จริงหรือเปล่านะครับสื่อจาก Daily Mail ลงข่าวมานะครับ แล้วก็อาร์เซนอลต่อสัญญาเทียนี่นะครับ5ปีเพิ่มเมื่อวานเทียนี่เด่นมากนะกับสกอตแลนด์นะครับเกมรับยืนเป็นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายเหนียวเลย แล้วก็เทียนี่จะขยับไปรับ 110,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับก่อนหน้านี้ไม่น่าถึงอ่ะแต่ว่า ก็ต้องให้เขานะครับฟอร์มดีนะฮะแล้วก็มีอนาคต เพราะว่าเจอเก้นคลินส์มันสนใจกลุ่มสเปอร์อ่ะก็สเปอร์เดี๋ยวก็ดูอีกทีนะว่าจะเอาคลินส์มันหรือเปล่านะครับอันนั้นก็คือข่าวคราวเรื่องย้ายทีมเรื่องกุนซืออะไรอย่างนี้นะครับในสกายสปอร์ตนะครับ มาดูข้อความหน่อยก่อนจะไปวิเคราะห์บอลนะเดี๋ยวจะลากันไปละนะครับ คุณ สุนิสาบอกว่าเรา นั่งฟังคุณสนจนหลับเลยค่ะอ้าวทำไมฮะผมพูดน่าเบื่อเหรอฮะอย่าเพิ่งหลับนะฮะ คุณพุทธิพงศ์บอกว่าคู่ตีสองสเปนโปแลนด์มาไลฟ์สดด้วยนะครับโอ้ยผม น่าพอจบคู่โปรตุเกสเยอรมันก็อยากพักผ่อนแล้วนะครับ อ่ะประมาณนี้ข้อความนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิเคราะห์โปรแกรมฟุตบอลดีกว่านะครับ โปรแกรมฟุตบอลก็เข้าไปดูได้นะครับที่เพจ U12 Sport ใน Facebook นะครับ ก็ เพจน้องใหม่นะครับมีครบถ้วนนะครับไฮไลท์ใครไม่ได้ดูสดก็มีไฮไลท์ให้ดูนะครับมีไลฟ์จากผมทุกวันแบบนี้นะครับแล้วก็ ข่าวฟุตบอลรวมถึงบทความก็มีทุกอย่างให้เลือกสรรนะครับที่นี่นะครับ อ่ะมา ดูโปรแกรมบอลวันนี้หน่อยนะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าวันนี้มีโคปาอเมริกาหรือเปล่านะเพราะว่า ผมโมแต่วิเคราะห์พรีเมียร์ลีกแล้วก็วิเคราะห์ยูโรนะแล้วก็หาพวก head to head ยูโรเตรียมผ้าคู่ใหญ่เยอรมันกับโปรตุเกสคืนนี้นะครับยังไม่ค่อยได้ดูโปรแกรมของโคปาเลยว่าวันนี้มีเปล่าวันนี้ ไม่มีโคปานะครับก็มีแค่ยูโร3คู่แล้วก็ มีพวกลีกรองๆนอร์เวย์ฟินแลนด์สวีเดนนะครับ แล้วเจลีกก็เตะไปแล้วนะฮะเมเจอร์ลีกก็พรุ่งนี้เช้าก็มีนะครับเริ่มแต่ 6:30 นนะครับ ไม่เสียเวลาครับไปดูฝรั่งเศสกับฮังการีเนี่ยไม่ต้องวิเคราะห์แล้วนะ line up ออกแล้วแล้วก็เมื่อกี้ฝรั่งเศสแม่งเกือบนำหลายทีแล้วอ่ะใครยังรีบไม่ขึ้นรถผมว่าต้องขึ้นรถเลย เดี๋ยวผมไลฟ์เสร็จนี่เดี๋ยวผมจะรีบไปขึ้นรถฝรั่งเศสผมว่าน่าจะกำลังดีเดี๋ยวตอนนี้ผ่าน20นาทียัง 0-0 แต่ผมเชื่อว่าน่าจะเร่งแล้วก็ชนะได้นะครับ คู่รองเนี่ย ตอน 5 ทุ่มนะครับ โปรตุเกสกับเยอรมัน นะครับแล้วก็ตี 2สเปนกับโปแลนด์นะครับผมคิดว่ายูโรครั้งนี้เนี่ยทีมต่อมาง่ายๆนะอาจจะอังกฤษมันงี่เง่าไม่ชนะ รวมถึงเกมที่พลิกล็อกเดนมาร์กแพ้ฟินแลนด์เงี้ยแต่นอกจากนั้นผมว่า บอลต่อมาค่อนข้างเกือบหมดนะครับแล้วก็ไม่ค่อยพลิกเท่าไหร่ ไปดูวิเคราะห์กันหน่อยนะครับไปดูเกมโปรตุเกสกับเยอรมนีนะครับ ผมคิดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะเพราะว่าอย่างในคลิปที่ผมลงให้กับบิ๊กแชมป์อ่ะ ผมให้โปรตุเกสแต่ตอนนี้ผมดูราคาแล้วมันเอนมาทางเยอรมันเยอะมากนะครับแล้วเยอรมันเนี่ยเล่นในบ้านนะครับผมเลยเชื่อว่า แล้วเยอรมันนัดที่แล้วที่เล่นกับฝรั่งเศสอ่ะโอเคอาจจะเกมรุกไม่คมแต่ก็บทฝรั่งเศสแบบอยู่หมัดอะแค่ยิงไม่ได้ คือฟอร์มเยอรมันอ่ะมันไม่ได้แย่มากนะครับ แล้วคืนนี้เจอโปรตุเกสจริงๆก็คือ3หน้า ก่อนหน้านี้เนี่ยผมให้เชียร์โปรตุเกสถือหน้ารองปอไว้รอง 0.25 แต่ผมเชื่อว่า มุมชนะโปรตุเกสมันน้อยอ่ะแล้วโปรตุเกสน่าจะ happy กับการแค่เสมอ แต่ทีมที่ต้องการ3แต้มมาเป็นเยอรมันผมเลยเปลี่ยนมุมนะผมรู้สึกว่า น่าเพราะดูราคามาทั้งวันแล้วอะเยอรมันก็ยังต่อแบบแข็งแกร่ง ผมว่าน่าเชียร์เยอรมันราคาเสมออาจจะได้ผลตอบแทนน้อยหน่อยหรือถ้าใครใจกล้าๆก็วัดเยอรมันราคาต่อ 0.25 ไปเลยอะผมคิดว่า มีโอกาสที่เยอรมันจะเก็บ3แต้มวันนี้แล้วก็อย่างแย่คือเสมอถ้าแบบไม่จับพลัดจับผลูสกัดเข้าประตูตัวเองโชคไม่ดีผมคิดว่า เยอรมันเนี่ยยังระบบทีมดีกว่าโปรตุเกสนะครับ เพราะนั้นก็ น่าเชียร์เยอรมันมากกว่านะครับนี่ขอเปลี่ยนหน่อยเพราะว่าในคลิปเนี่ยให้เชียร์โปรตุเกสไปนะครับ ถึงตัวผมจะเชียร์โปรตุเกสนะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันมีลางสังหรณ์ว่าเกมนี้เยอรมันจะชนะนะครับ ก็วันนี้โปรตุเกสจะมีปรับทัพนิดนึงนะครับ โกยังเป็นปาติซิโอกองหลังมีเซเมโดมีเกเรโลมีดีอัสมีเปเป้ตรงกลางเนี่ยเรนาโตชานเชสนัดที่แล้วเล่นโคตรดีลงมาเป็นสำรองจะได้เป็นตัวจริงคู่กับดานิโลไปเรล่านะครับ แล้วก็ตัวรุกเนี่ยมีเบร์นาโดซินวามีบูโน่แฟร์นันด์แล้วก็มีเดโก้ชอตต้านะครับหน้าเป้าโรนัลโด เยอรมันเนี่ยยังหลัง3นะครับเอ็มเลชาวันนี้จะลงมายืนแทนกินเทอร์นะครับกองหลังมีฮูเมอร์มีลูดิเกอร์ วิงแบ็กซ้ายโรบินโกเซนวิงแบ็กขวาคิมมิชคู่มิดฟิลด์เนี่ยวันนี้โทนี่โคสกับกอเลสกานัดที่แล้วกุนโดกันฟอร์มไม่ดีนัดนี้อาจจะเป็นกอเลสกานะครับตัวรุกมีเลรอยซานนี่มีโทมัสบุลเลอร์ก็ติโมแวนเนอร์ เกรดนักเตะใกล้กันแต่ผมเชื่อว่าไอ้ความกระหายความจำเป็นน่ะ มันเป็นของเยอรมันนะครับเพราะฉะนั้นก็ ให้เชียร์เยอรมันแล้วกันขอพลิกลิ้นขอเปลี่ยนเลยนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ ก็คู่แรกคู่ที่2เนี่ยบิ๊กแมตช์ผมว่าพลิกไปเชียร์เยอรมันดีกว่านะครับเอาส่วนคู่สุดท้ายครับดูเกมระหว่างสเปนกับโปแลนด์ คู่นี้เนี่ยต้องบอกว่า เป็นเกมที่สำคัญกับทั้งคู่นะครับเพราะว่าสเปนเนี่ยนัดที่แล้วไปจับพลัดจับผลูเสมอสวีเดนมา 0-0 แต่ว่า ก็ยังไม่เสียหายมากแต่ไอเสียหายเนี่ยคือโปแลนด์นะครับเพราะว่านัดที่แล้วไปแพ้สโลวาเกียมา 1-2 แล้วก็ผมว่าโอกาสตกรอบสูงมากๆโปแลนด์นะครับ เกมนี้เนี่ย ต้องเช็คฟิตผู้เล่นเยอะเลยนะครับเพราะว่าตัวนักเตะโปแลนด์แม่งเจ็บแบบระนาวนะครับและที่สำคัญนัดที่แล้วคีโชเวียกไปโดนไล่ออกกองกลางตัวหลัก เกมนี้ติดแบนอีกนะครับคริสเตียนบิลิกก็เจ็บ เปียเอยอนเทคก็เจ็บอาคาดิอุสมิลิกก็เจ็บนะครับ ส่วนสเปนเนี่ยก็เช็คฟิตแค่บูสเกตที่หายจากโควิดแล้วแต่ผมว่าก็คงไม่น่าใช้นะครับเพราะสเปนก็มีตัวเลือกอย่างอื่นอีกเยอะ สเปนยังชุดเดิมนะครับอูไนซิมอนนะครับแบ็คขวายอเรนเต้แบ็คซ้ายอัลบาเซนเตอร์เป็นเปาตอเรสกับทางด้านลาป็อก แล้วก็กองกลางเนี่ยมีโกเก้โรดรีแล้วก็ทีเอโก้นะครับ ตัวรุกมีโอโมนะฮะมีโมเรโนแล้วก็มีเปาตอทางด้านเฟรันตอเรส ผมว่าสเปนดูดีกว่าเยอะนะครับแล้วนัดที่แล้วอ่ะมันโดนด่าว่าบุกแต่ขึงแต่ว่าครองบอลแต่ว่าไม่ยิง ผมว่าเกมนี้สเปนจะถล่มเละ เหนือกว่าชั้นหนึ่งชั้นนิดๆผมว่าน่าเชียร์สเปนได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ให้เชียร์ไปที่สเปนนะครับ ก็เดี๋ยวมาสรุปยูโรวันนี้กันอีกทีนะฮะ วันนี้เนี่ย น่าเชียร์ไปที่ทางด้าน คู่นี้เนี่ยฝรั่งเศสกับฮังการียัง 0-0 อยู่ให้รีบวางฝรั่งเศสเลยนะครับแล้วก็ คู่ 5 ทุ่มเนี่ยให้เชียร์เยอรมนีแล้วก็คู่ดึกให้เชียร์สเปนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอต่อบอลเหนือกว่า3คู่เลยสำหรับบอลยูโรนะครับฝรั่งเศสเยอรมนีแล้วก็สเปนนะครับส่วนลีกอื่นก็ ให้ทุกท่านขอให้เชียร์กันให้สนุกแล้วก็ ดูบอลให้เต็มที่นะครับ ก็ยูโรฝากไว้3คู่นะครับฝรั่งเศสเยอรมันแล้วก็สเปนนะครับ นั่นก็คือโปรแกรมฟุตบอลยูโรแล้วก็การวิเคราะห์วิจารณ์วันนี้นะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายนี้ก่อนจะลากันไปเดี๋ยวดูข้อความนิดนึงนะครับเพราะว่าก็หลายคนน่าจะต้องการไปดูบอลเต็มที่แล้วตอนนี้บอลกำลังผ่าน25นาทีนะครับฝรั่งเศสกับฮังการียัง 0-0 นะครับ คุณสุภัทราเยอรมันชอบเยอรมันทีมรักไม่แพ้แน่ก็ผมก็เห็นด้วยนะครับตอนนี้ผมว่าน่าเชียร์เยอรมันนะครับ คุณสุภัทราบอกว่าต้องเชียร์ทีมใหญ่ไว้ยังไงก็น่าเข้ารอบได้ทุกทีมใช่ฟุตบอลทัวร์นาเมนต์อย่างนี้มันน่าเชียร์ทีมใหญ่เพราะว่าทีมเล็กมันก็สู้ยากนะครับด้วยคุณภาพผู้เล่นนะฮะ ประมาณนี้นะครับการไลฟ์วันนี้นะฮะทั้ง ข่าวซื้อขายนะครับแล้วก็ข่าวจากเว็บ u12sports.net นะครับฝากกันไว้ด้วย แล้วก็โปรแกรมฟุตบอลค่ำคืนนี้นะครับก็ดูกันยาวๆวันนี้ไม่มีโคปาอเมริกานะครับก็พักผ่อนกันไปนะครับ แล้วก็ ยูโรก็ตามนั้นนะครับทีเด็ดทรรศนะนะครับแล้วก็อย่าลืมเพจ U12 Sports ใน Facebook ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกการแชร์ขอบคุณทุกการไลฟ์นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกข้อความที่มาคุยกันนะครับ วันนี้ลาไปแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้แล้วก็ใครที่อยากฟังรายงานสดทางวิทยุก็มาเจอกับผมได้นะครับ FM 99 Active Radio นะครับ 4 ทุ่มครึ่งนะครับผมกับพี่อู๋รับหน้าที่ บรรยายรายงานสดนะครับก็เดี๋ยวไปเตรียมตัวก่อนวันนี้ลาไปละสวัสดีครับ